ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูแจงจะมาแนะนำนะคะแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็วิธีการเรียนออนไลน์ ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้นักเรียน วิธีการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนวัดลาดปลาดุกระดับชั้นมัธยมนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่จะต้องใช้นะคะอยู่ประมาณ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเสริมนะคะ แอปพลิเคชันแรกนะคะก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ตัวนี้นะคะแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นการให้นักเรียนนะคะ เข้าไปดูนะคะว่าในห้องเนี่ยคุณครูสั่งงานอะไรนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นของวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ชั่วโมงแรกนะคะ คุณครูพนมกรได้สั่งงานชั้นม สอง แล้วนะคะม สองทับสอง นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะสำหรับนักเรียนห้องอื่นก็ดูที่ไลน์กลุ่มห้องของตัวเองนะคะพอนักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ จะสังเกตว่าคุณครูพนมกรนะคะจะสั่งงานนะคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ พอนักเรียนเห็นแล้วว่าคุณครูพนมกรสั่งงานนะคะ ให้นักเรียนศึกษาขั้นตอนการทำ worksheet และการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่โน้ตนะคะ คุณครูพนมกรจะลงไว้ในโน้ตให้นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำการศึกษาอ่านดูการทำ worksheet นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ จากนั้นพอคุณครูแสดงว่าคุณครูพนมกรเนี่ยจะส่งลิงก์นะคะ ส่งลิงก์แบบฝึกหัดมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนศึกษาให้นักเรียนหนึ่งเห็นไหมคะ คลิกที่ลิงก์ขั้นตอนที่สอง พิมพ์ข้อความลงในช่องก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นเลขที่ ต่อมาขั้นตอนที่สาม พิมพ์คำตอบ สี่ คลิกนะคะ คลิกส่งนะคะ คลิกตรงนี้เพื่อทำการแสดงว่านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิก จากนั้นให้คลิกทำการส่งอีเมลให้กับคุณครูพนมกรนะคะ หก พิมพ์ชื่อนามสกุลอีเมลของครูนะคะ เจ็ด ทำการส่ง อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนในการทำใบงานส่งคุณครูพนมกรนั่นเองนะคะ คุณครูพนมกรแจ้งมาว่าให้นักเรียนศึกษาขั้นตอน เมื่อนักเรียนศึกษาเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ต้องตกใจว่าอ้าวแล้วลิงก์อยู่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูพนมกรเนี่ยก็จะส่งลิงก์เข้ามาให้ตามตารางชั่วโมงนะคะ ตามตารางชั่วโมงออนไลน์นั่นเองว่าสมมติว่าคุณครูพนมกรสอนม สองทับสอง เวลา เก้านาฬิกา คุณครูพนมกรก็จะส่ง ลิงก์แบบฝึกมาให้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ในงานของ ไลน์ นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าคุณครูบางวิชานะคะ คุณครูบางวิชา ทำการสอนแบบออนไลน์แบบเรียลไทม์นั่นเองนะคะ ก็คือสอนแบบว่าเห็นหน้ากันนะคะ เหมือนการสอนสดนั่นเอง คุณครูอาจจะใช้ตัว Google Meet นะคะ นักเรียนก็อาจจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน Google Meet นะคะ ตัวนี้มา หรือคุณครูบางท่านนะคะ อาจจะใช้วิธีการสอนหรือสั่งงานต่างๆ ส่งหนังสือนะคะ ความรู้ใบกิจกรรม แบบฝึกหัดแบบทดสอบ อาจจะส่งใน Classroom นักเรียนก็ต้องโหลด Classroom ด้วยนะคะ ในกรณีที่ถ้าคุณครูสั่งงานให้ส่งทาง ไลน์ นะคะถ้าคุณครูสั่งให้ส่งทางไลน์นักเรียนก็ต้องเข้าไปที่ห้องของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ดูคำอธิบายว่าคุณครูให้ส่งแบบไหน ส่งงานแบบไหน ถ้าในกรณีที่นักเรียนคุณครูให้ทำลงจดในสมุดอะไรก็ได้ หรือจดลงในกระดาษ เอ สี่ หรือทำใบงาน สร้างแผนผังงานในกระดาษ เอ สี่ นะคะ นักเรียนอาจจะต้องใช้ แอปพลิเคชัน Cam Scanner นะคะ เพื่อที่ว่าเวลานักเรียนถ่ายรูปนะคะ งานที่นักเรียนได้ทำขึ้นเนี่ย มันจะได้ชัดเจนนะคะ แล้วมันสามารถบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพได้ แล้วก็ส่งให้กับคุณครูนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเรียนออนไลน์ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ในแต่ละรายวิชาคุณครูแต่ละท่านจะใช้แอปพลิเคชันที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนต้องอ่านคำอธิบายให้ดีๆนะคะ อ่านคำอธิบายให้ครบถ้วนแล้วก็ ทดลองทำนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ คุณแจครูแจงจะแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet Google Classroom นะคะ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่ช่วยในการที่เราเรียนออนไลน์ แล้วก็สามารถส่งงานให้กับคุณครูได้นะคะสำหรับอันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงที่นักเรียนอยู่ที่บ้านก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลมากว่า ถ้าเกิดว่าเราอุปกรณ์ไม่พร้อม เราจะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้จัด จัดแนวทางไว้แล้วนะคะสำหรับนักเรียนสองกลุ่มนะคะ นักเรียนที่มีความพร้อมกับนักเรียนที่มีความพร้อมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ